พกโทรศัพท์จำเบอร์
ร้อยสาม
ไม่งั้นนะตรงวันนี่ซื้อแน่
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเอามาวาง
ก็อยู่เท่านี้
ใจเย็นครับเป็นปกติแล้วตอนนี้ ไปครับไป
แล้วตัวนั้นไปไหน
มานั่ง
อยู่อยู่ในบ้านอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ได้ปวดหัวไหม ความดันเราอาจจะทำ
ไม่จ่ายไม่มีบัตร
ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว ร่างกายดีมาก
เบอร์แม่ก็ได้
ครับครับครับ
ใส่ตู้เย็นไว้นะครับคุณยายเนาะ
เกินเจ็ดวันอย่าอย่าหย่อนนะทิ้งกันนะ จะหมดอายุเข้าใจป่ะจะเปิดแล้วนะครับ
ไม่รู้ให้หลานอ่านให้ก็ได้ครับยาย ครับ วิธีใช้มันก็มี
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมยาย
ไหวค่ะไหวโอ้โหเดินทั้งวัน
โอ้ความดันปกติร้อยสิบแปดเอง
ไปค่ะเป็นหวัดได้หรอไออะไร ไอคอเลยค่ะ
ได้เลยนะครับ ครับสำหรับภารกิจของกองทัพบกนะครับ โดยหน่วยกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ ภารกิจก็คือช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในบริเวณใกล้เคียงกันนี้จะมีชุมชนที่ ชุดช่วยเหลือประชาชนของกองทัพบกลงไปดำเนินการช่วยเหลือณวันนี้ก็คือชุมชนวัดโสม ซึ่งจะมีชุมชนต่อไปก็คือชุมชนวัดแคนางเลิ้งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบซึ่งจะมีกิจกรรมอยู่ด้วยกันสามอย่างก็คือการช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บปวดซึ่งไม่สามารถ จะอำนวย จะสะดวกในการออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ก็จะมารักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยในบริเวณพื้นที่เรื่องที่สองก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นพัดลมหรือว่า
อ๋อก็มาถ่ายป้ายก็ไม่ได้ถ่ายฉันอยากจะป้ายอ๋อถ่ายหนูด้วยเหรอครับบ๊ายบาย ไม่ใช่
เก็บไว้ใช้ชื่ออะไร หันทางนู้นต้องหันทางนู้น
ใช่ แปดสิบเลย อ๋อไม่มีตัวตายตัวแทนด้วย
ไม่เห็นขึ้นในไลน์เลยหรือไม่ได้ใช่
ไม่ขึ้นเลยพี่
มีไลน์กันส่งอะไรเงี้ยมันจะสะดวกไงเฟซบุ๊กไม่คล่องกันในไลน์
มีโรคประจำตัวไหมครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับ
สูงไหม
ตัวคือตัวบนนะครับก็วัดเดี๋ยวเดี๋ยววัดใหม่อีกรอบไป ก็คือวางมือตามสบายนะครับไม่ต้องไม่ต้องเก่ง ขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นตามทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า
คนเหนือเชิญเลยครับ เดี๋ยวเฉพาะตรงนี้ก็พอละ คนก็ เดี๋ยวมาเยอะเดี๋ยวของ
แล้ว มีไอมี แล้ว เลยไม่มีไอแห้งตัด ขอวัดอีกรอบนะครับ ล่างจะต่ำ นั่งแม่
ก็มีตอนที่เขาบุกมา
ไม่เจ็บ
ไม่ ไม่เมื่อวานก็บอกพยาบาลพยาบาลบอกไม่เป็นไรหรอก ตัวตีสามตั้งห้าโมงเย็น
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตีสามเลย
ขอให้โรงพยาบาลฉันแพ้นะแพ้ยาสลบ
ไม่ต้องรอเดี๋ยวมันก็ติดเที่ยงไปก่อนนี่เสียบเที่ยงจะ
มีโรคประจำตัวไหมครับ
ช่วงนี้เป็นเยอะอากาศแบบนี้
อากาศปิด
มีมียาพาราด้วยแก้ปวดแก้ปวดแล้วน้ำมูกเร็ว
หยอดแค่เจ็ดวันแล้วก็เปลี่ยนเอาเพราะหมอเขาไม่ให้กินซีซัว ยาไอ้ลิ้นหัวใจด้วยเออเขาไม่ให้กิน
อะไรอ่ะ
เบาหวานเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานเนี่ย
พออีมิวเหลืออีมิวแล้วต้องต่อ
ถ้าใช้ในกรณีท้องเสียเนี่ยเราต้อง ค่อยๆจิบนะครับ
แอนแอนตาซินได้ไหมคะ เออ
สูงป่ะ
สูงเยอะเลย
เออกี่ร้อยกว่า
ไปโรงพยาบาลนี่ เนี่ยไปเนี่ยชาสองข้างมันชาหมดเลย เมื่อกี้ ยาเป็นนะ
ใช่ครับ
แรกไปกินยาหมดไปหลายแผงนะสามสี่แผงแล้วไม่หายซื้อยา ไปหาหมอแต่เป็นเสลด สีเขียวไอ
ปกติ
เดี๋ยวก่อนนะฮะอธิบายเล่าให้เป็นข้อวินิจฉัยไปหาหมอหมอก็ให้ห้าร้อย อันนี้ ปกติกินสองเวลากินไม่ ไอ ปกติให้กินสองคือถ้าลืม ยี่สิบ
เด็กผู้ใหญ่
เอาไปแล้วมายาไข่เส้น
ที่แปดสองนะสูงนะเนี่ย
มีมีอะไรตรวจบ้าง ตรวจหลายอย่าง
น่าจะเป็นอะไร แค่ไหนนะ
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวอาภา
มีเครื่องไฟฟ้ามาซ่อมได้ครับ
กลางเลยครับ
เดี๋ยวต้องนั่งพักอยู่พักนึงแต่สูตรมนต์มาเนาะ
เจนต้อง
แหกคอแหก
เอาไป
ถวายพระพร
ป้าก่อเอวเลยครับก่อเอวเลย อายุอะไรครับ
สุดสงวนนามคุณเหมือนกับพี่
เจ็บคอไหม
อะไร อะไร เขาบอกรวยจัด นั่งในแดด
ที่มียาภูมิแพ้
ที่หายไปแต่ว่าแฟนเอาคุ้มกว่า ขายหมูตอนนี้ ที่หมูขายอยู่เนี่ย เออ
ได้ไหมเอาดิ
ทหารมาทำแล้วนี่
วงทอง
แล้วหัวหน้าเขามาไหมเนี่ย
เดี๋ยวโทรมาแล้วนะ
จะเส้นจะเส้น
ร้อยไม่ได้ทำอะไรนอน สอนอสองเท่าไหร่
เป็นมากี่วันหมอมาของทหารสี่ใช่ไหม ทหารสี่ เครื่องมัน
พอละนะครับ หกคนคุณไม่พูดแล้วจะหนูคุย เห็นไหมเสียงไม่ดังเลย อย่างที่ว่านะสวรรค์พิเศษอ่ะ เดี๋ยวไปเรื่อย นี้เวลาหมุนด้านไหนดูดีคุณเบิร์ตกำลังหัน ก่อนขอเชิญเด็กชายว่านครับ เราดูที่ลงมาอ่าตรงนี้ว่าไหนลูก นะครับเดี๋ยว ว่าว่าครับลงมาเลย อ่ะทุกคนเงียบขอบคุณนะครับ ว่า อ๋อหัน
ก็จำไว้ก่อนแล้วเกิดคราวหน้ามาลองดูแล้วกันว่าร้อยสิบ อันนี้คือสูงหน่อยนิดเดียวนะ ลองนวดดูก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยค่ะ
กินยาอะไรมาก่อน แต่หมอก็ไม่ได้กินยามันก็ไม่มีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะน้ำหนักก็คือลดลดการทำงานของมันอะ แต่ถ้าเราชะลอมันไม่ได้มันก็เสื่อม
คือมันจะมีอาการปวดพอเดินมากๆนี่ปวดหัวเข่า ยายาแก้ปวดก็เหมือนยาพาราธรรมดานี่ใช่ไหม
ปกติจะไปเดินช่วงเจ็ดเช้าช่วงนี้หนาวไปไม่ได้
อ่าก็เป็นพวกยา เอ่อ
เดินออกกำลังกายที่ปัจจัยได้
ได้บ้าง
มัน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 คุยแล้วอะมันแก้ไม่ได้แล้วมันคือต้อง
หมดเลย
อ่า
ถ้าวิ่ง
ชะลอ
ไม่ไม่บุญมันแก้ได้
ลงเขามันจะไปหมด
แต่สิทธิ์เรามันอยู่ประตูน้ำมันไกลบอก เออมาเจาะได้ไหมบอกได้
ปกติจะกินนี่นะเนี่ยโอมิพราโซลอยู่แล้วไงนะ แต่ว่า
เรามีนโยบายชัดเจนครับเราอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับเราช่วยเหลือประชาชนในส่วนที่เราช่วยเหลือได้นะครับ จุดบริการทางการแพทย์ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราสามารถ
ไม่ไม่ถ้าเกิดจะเอาฟรีแล้วมันไม่ได้เนี่ยก็ก็ไปที่โรงพยาบาล
นะครับ แผ่นพับมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเป็นความรู้ตรวจสุขภาพนะครับมันจะมีเป็นโบรชัวร์อยู่เราเป็นแผ่นพับอยู่นะครับเราก็ให้เจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของกองพันทหารราบที่หนึ่ง
บริการฟรีนะครับ มีเฉพาะปวด
ห้าสิบเจ็ดจุดสอง
มียา คลายเครียดไหม
นะครับ และจำไว้นะครับ นั่งรอ ขั้นตอนอย่าง
จะน่าจะสั่นเนาะไอ้เนี่ยเอาเอาแบบ
ก็จะมีมันมัน
เดี๋ยววันนั้น
สลับกัน
มามามา
คือจะมีมันแผนของ
เขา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 ไม่ได้
ข้าง ที่เขาต้องมีแผนของ
ยกของยกแข็งบอกเลยเลย ยีนายบอกมา ไม่มีผู้ไรเกี่ยวเอาไว้บอก ไม่มีผู้ชายอยู่ ติดตั้งทำไมเนี่ย เอาให้หมุน ไม่ไปตัดผมเลยกินเห็ดขึ้นมาจัง ไปบริหารนี่หาอาจารย์นี่หาอาจารย์
กวาดเลย กวาดนี่แหละกวาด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 แล้วถ่าย
ครับ ครับ ครับผม มันมีมัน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 มีที่ข้างวัด มันมีห้องที่พระอาจารย์บอกว่ามันเหม็นเยี่ยวมากแล้วก็ หญ้าเยอะเราทหารมา อายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบห้าครับ
โอ้นี่แหละโรคกำลังจะเข้ามาเหมือนผมเลยผมก็เป็น
เกิดมาแล้วรักษา
คือถ้าเกิดเราถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไร
นอนไม่อิ่ม
พักผ่อนไม่ยังพอเนาะ เออดันทุลังเหรอ
ผมสูง ตอนแต่ไปถอนฟันไปวัดความดันเขาวัดห้า
ที่ต้องลองไปตรวจเช็คร่างกาย
ต้องวัดแล้ว
สูงแน่นอน
เมื่อคืนนี่สี่เมื่อเช้านี่สอง
ดันดันกินอยู่กันบอกกิน เดี๋ยวว่างมาปะทะ
ได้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 เนาะ มูอย่างเราเราผู้สาวมากแต่บาผีมาป้าดว่ะเฮ้ยบอกไปอีกแล้ว
จริงจริง
ไกลมาก ตกใจเลยเนาะ
ผมเคยแก่คนละ
น้องก็น้องเนี่ย อะไรแม่ ครับเนี่ยทหารช่างลดน้ำมูก กินครั้งละหนึ่งเม็ด สามสี่ชั่วโมงที่มีอาการ หมูลดน้ำมูกครั้งละหนึ่งเม็ดอันนี้ครับเลยนะ
ถ้าถ้าปกติมันก็
เอายังไม่ถ่ายรูปเลยผมมอบ
พบปะอย่างเดียวกันไหม
ได้ปะ
เพราะว่า ซ่อมเราเพิ่งซ่อมไปไง ต้องดันหน่อยแล้วก็
เดินมาไกลไหมครับ
น่ารักเลยนะ
มาดันมาดันไม่ได้เดินได้นะพักเหนื่อยก่อนแล้ว
หนาวลูกหนาวไหม
เป็นกลางอยู่แล้วครับ
ไปเช็คร่างกายเป็นกลางอยู่แล้วครับตรวจร่างกายประจำปี
ทางนี้โอเค
ตั้งรู้แต่ว่ายังไม่อดนอนไม่ได้จนตอนนี้โตเลยเนี่ยตั้งสมัย
โตขึ้นเป็นไรเป็นทหาร
หลบมานั่ง ระดับชื่ออะไรรับเลย
ยังได้
มาทำมา
ร้อยสี่สิบห้า
ได้
ไหม
นั่งไม่จุ่มนิดเดียว
เอา เป็นบัตร